ดูความแตกต่างดิคือตอนแรกอะ ยังเป็นห้องน้ำที่เป็นพื้นหินแบบเขียวๆอยู่เลย แล้วตอนนี้กลายเป็นแบบขาวดำแล้วอะ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ FRANKPHAIBUL นะครับ นี่บอกว่าวันนี้มาในลุคใหม่เพราะว่าไป <laughs> ทำการถ่ายผมมาด้วยตัวเองนะฮะก็นี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเขาเรียกว่าสอนแต่งภาพ howtoeditphoto like FRANKPHAIBUL นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าอะไรขั้นตอนมันเป็นอะไรยังไงอย่างแรกเลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาทุกคนเหนือสิ่งอื่นใดนะครับก่อนที่เราจะไปเริ่มการแต่งภาพกันคุณจะต้องมั่นใจก่อนว่าโทรศัพท์ของคุณนั้นมีแอปพลิเคชันตามนี้นะฮะ1 VS ไม่แน่ใจว่าอ่านว่า VSCO Cam หรือว่า VSCO แต่เอาเป็นว่าเข้าใจตรงกันว่าแอปพลิเคชันต่อไปนั่นก็คือ เจ้า Snapseed นะครับ จะบอกว่าหลักๆเนี่ยส่วนตัวเป็นคนที่ใช้2แอปพลิเคชันนี้ เราเปิดโทรศัพท์ขึ้นมานะฮะ ปุ๊บ แล้วก็เราเข้าไปที่ VSCO Cam หรือว่า VSCO คืออันนี้ นะครับแล้วก็ปุ๊บเข้าไป โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะแต่งภาพนี้ นะฮะ ซึ่งเป็นภาพที่เรานอนอยู่ในอ่างนะ option ให้เราเลือกตรง edit นะครับ edit เข้าไปปุ๊บมันก็จะขึ้นมาเป็นหน้านี้ให้ซึ่งหน้านี้เนี่ยมันก็จะเป็นฟิลเตอร์หรือว่า preset ต่างๆที่ทางแอปพลิเคชันเนี่ยเขามีไว้ให้เราว่าเราจะเลือกใช้อันไหนสำหรับฟิลเตอร์ที่เราใช้บ่อย ที่สุด นั่นก็คือฟิลเตอร์กลุ่มตัว A เป็น A6 A7 A8 A9 เนี่ย ถ้าอยากให้ภาพสีผิวสวยแนะนำให้ใช้เป็นฟิลเตอร์ A9 ไม่ 8 ก็ 9 2 อันนี้เพราะว่า 6 เนี่ยมันจะทำให้ภาพฟุ้งไปนิดนึงโอเคนะครับเราก็จิ้มไปที่ A8 เพราะว่า นี่เห็นไหมว่าเห็นความแตกต่างไหมว่านี่คือแบบ original นะ และนี่คือหลังจากที่เราใส่ A8 ลงไปหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาทำการปรับแสงกัน นิดนึงนะครับก็คือจะเห็นว่าภาพนี้เนี่ยมันยังสว่างอยู่แล้วก็คือส่วนตัวเนี่ยเป็นคนชอบภาพมืดๆอะไรเงี้ยเราก็จะต้องมีการปรับ exposure เราก็จะทำการปรับความสว่างของภาพลงนิดนึงนะครับ เพื่อที่ว่าจะให้มันดูเป็น mood ที่เป็นไม่ได้รู้สึกว่ามัน ฉายใบหรือ diamond เกินไปเนี่ยแบบให้มันไม่ใช่สว่างเกินไปแล้วก็ปรับลงนิดนึง 1.5 1.5 ปรับลงมา 1.5 ก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไร แล้วก็เราก็จะมาทำการเพิ่ม contrast เข้าไปนะครับ สักนิดหน่อยไม่ได้เยอะมากเพราะว่ามันไม่อยากทำให้มันจัดมากก็สักประมาณแบบ 0.6 ก็โอเคสำหรับภาพนี้นะ 0.6 ก็โอเคก็จะมาทำการปรับขนาดของภาพกันโดยเป็นคนชอบลักษณะของภาพที่เป็น3:4ก็คือจะเป็นผืนผ้าแนวตั้งอะไรเงี้ยเพราะจะทำให้เราได้เห็นภาพเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นภาพใหญ่ของภาพพอเรากดเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นมาเป็นกรอบอย่างนี้ ลักษณะประมาณนี้นะฮะก็คืออยากจะให้เป็นกรอบใหญ่ๆแล้วก็กด ถูกใจไปเลยคือจริงๆสามารถให้มันแบบซูมเข้าไปให้มันใกล้กว่านี้อีกได้ก็คือมันแล้วแต่ลักษณะความชอบของคนเลยคือแอปพลิเคชันนี้ค่อนข้างอยากให้ทุกคนโฟกัสนิดนึงเพราะว่าเขาค่อนข้างมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ค่อนข้างแบบว่าเป็นหลายอุปกรณ์อะไรเงี้ยกลัวว่าเดี๋ยวแบบจะพลาดกันไปในจุดไหน ในเรื่องของการปรับเส้นหมุนภาพให้เป็นภาพในลักษณะตรง เราเข้าไปตรง Tool ด้านล่างนะครับ Tools ด้านล่าง แล้วเราก็เลือก rotate นะครับเนี่ยบรรทัดที่2อันแรกอะที่เป็น rotate อะ กดเข้าไปปุ๊บ เห็นไหมว่าความแตกต่างคือมันจะหมุนภาพให้เราโดยอัตโนมัติเลยแล้วมันจะทำให้ภาพเนี่ยตรงนะครับและสเต็ปต่อไปอันนี้คือขั้นตอนที่สำคัญที่สุดคือถ้าใครเป็นคนชอบภาพ tone เทาๆ tone ดำๆอย่างที่เราใช้อย่างที่เราแต่งอย่างภาพของเราอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนจะต้องดู ขั้นตอนนี้เลยนั่นก็คือเราจะต้องเข้าไปที่ Tools อีกรอบหนึ่งนะครับ เราไปเลือกตัวที่มันเป็นเขียนคำว่า brush นะครับมันจะอยู่บรรทัดที่2อันหลังสุดที่มันเป็นรูปพู่กันนะฮะจิ้มปุ๊บเข้ามา มันจะขึ้นแถบมาให้เป็น4อันด้วยกันนะครับก็จะมี Dodge and Burn Exposure Temperature แล้วก็ Saturation ให้เราไปเลือกอันที่เป็น saturation นะครับนั่นก็คือในเรื่องของความเข้มของสีเจ้าพู่กันอันนี้แหละจะเป็นตัวเปลี่ยนชีวิตเรามันจะทำให้ห้องน้ำเราเป็นแบบ marble มันจะทำให้เป็นแบบ marble ขาวดำไม่ต้องน้ำแพงๆนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะก็ใช้เจ้าพู่กันอันนี้เราเลือกไอ้ตัวพู่กันเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะมีให้เราเลือก เป็นเครื่องหมายขึ้นหรือว่าเป็นเครื่องหมายลงด้านล่างอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็กดลบต้องกดให้มันเป็นลบนะเพื่อที่ว่าเราจะได้เป็นการลดสีในจุดที่เราไม่ต้องการออกไปนะครับหลังจากนั้นเราก็ทำการ ละเลงลงไปในภาพได้เลย เห็นป่ะครับเห็นตรงสีเขียวป่ะว่ามันแบบเริ่มแตกต่างแล้วอ่ะ แล้วหลังจากนั้นให้เรากดลูกศรชี้ขึ้น มาตรงที่คำว่า eraser อย่าง eraser ก็คือยางลบเราก็จะใช้ตัวเจ้ายางลบนี้ ลบ สีขาวดำให้กลับมาเป็นสี origin ให้กลับมาเป็นสีเดิมของภาพในตอนแรกนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็ทำการลบเลยก็คือเป็นการคืนสีภาพ เป็นการคืนสีภาพ original เราขึ้นมานะครับ โอเค เราก็กดเลขถูกไปได้เลยนะครับ เราก็จะมา เรามาดูเห็นป้าดูความแตกต่างดิคือตอนแรกอะ ยังเป็นห้องน้ำที่เป็นพื้นหินแบบเขียวๆอยู่เลย แล้วตอนนี้กลายเป็นแบบขาวดำแล้วอะซึ่งมันก็ทำให้เราดูเป็นแบบมินิมอลมากขึ้นนะจากนั้นนะครับ เราจะมาทำการเก็บรายละเอียดจุดๆเล็กๆน้อยๆว่าที่ทุกคนเห็นว่าในภาพนี้เนี่ยตรงอ่างน้ำมันจะมีรอยแตกอยู่เห็นปะ มันจะมีรอยแตกอยู่ตรงเนี้ย Tools อีกรอบนึงนะครับ แล้วเราก็ไปเลือก เจ้าปุ่ม healing เจ้าปุ่ม healing อะครับ ซึ่งมันอยู่บรรทัดที่ 3 เป็นไอคอนแรกนะ healing เห็นไหม ซึ่งไอตัว healing เนี่ยก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เปลี่ยนชีวิตเหมือนกันก็คือ ดูดิ รอยต่างๆแบบเนี่ยตามผิวหนังรอยสิวอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็สามารถจัดการได้หมดเลย หลังจากนั้นยังไม่เสร็จนะครับ เราจะมาทำการต่อที่ในการใส่ขอบดำให้กับภาพ เพื่อที่ว่าจะทำให้ภาพเนี่ยดูมีอะไร เราก็คือจะไปที่ Tools อีกรอบหนึ่งเลือกตรงที่มันเป็นสี่เหลี่ยมกรอบดำๆนะครับ จะอยู่ที่บรรทัดที่ 5 ไอคอนสุดท้าย ปัวขึ้นมาเห็นไหมว่ามันก็จะแบบ มีความเป็นแบบฝนเงาขอบข้างอะไรเงี้ยดูดิ เนี่ยคือใส่เพิ่มเข้ามา นี่คือแค่นี้คือแบบ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็คือเราจะใช้เป็น VSCO Cam กับ Snapseed 2 2 2 2 2แอปพลิเคชันนี้แหละ โอเคนะครับ หลังจากนั้นให้เราเปิด Instagram ขึ้นมาแล้วเราก็ไปเข้าไปปุ่มที่เราจะต้องโพสต์ภาพนะครับ นี่ก็คือภาพที่เราแต่งมาเมื่อครู่นะฮะ เราจะมาใส่ preset หรือว่าฟิลเตอร์หนึ่งที่เราชอบอีกเหมือนกันนั่นก็คือในเรื่องของที่มันชื่อว่า Ludwig หรือว่า Ludwig ไม่แน่ใจ Ludvig นะครับ สัก20 21 20 ประมาณนี้ นะครับ ก็เราจะได้เป็นภาพในดูดี ที่จะลง Instagram เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเขียนไว้ว่าเป็นแบบ โอเค Sunday แชร์ได้เลยเรียบร้อย หมายว่าคือจะบอกว่าจริงๆแค่นี้เลย step การแต่งภาพไม่ได้มีอะไรที่แบบ ไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อน ก็ตัดสินใจมาทำ บอกหมดเปลือกทุกเทคนิคทุกประเด็นทุกเครื่องมือที่เราใช้ในการแต่งภาพแบบ FRANKPHAIBUL นะครับ ยังไงก็ถ้าชอบกดไลค์ช่วยกันแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ตอนเสมอแล้วก็ช่วงนี้อย่างที่บอกว่ามันเป็นช่วงของโควิด -19 ยังไงก็ stay home อยู่บ้านนะครับ หยุดเชื้อเพื่อชาติ แล้วเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน ขอให้ทุกคนปลอดภัย บ๊ายบาย